ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโปรเจคเตอร์มือสองนะครับที่สั่งมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับ เพิ่งไปรับสินค้ามานะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับนี่ครับ ใส่กล่องมากล่องใหญ่มากนะครับ บริษัทบริษัท อ่า เจ แอนด์ ที นะครับ เจ แอนด์ ที สั่ง เขาส่งมาให้เมื่อวานนะครับ ก็มาถึงวันนี้ถือว่า เร็วมากเลยนะครับสำหรับการขนส่งของ เจ แอนด์ ที ส่งมาจาก นนทบุรีนะครับอำเภอไทรน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับ แกะพร้อมกันเลยว่า ข้างใน จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ มือสองนะฮะในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็น ยี่ห้อ Sony นะครับที่สั่งไป เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็ใส่กล่องมาบรรจุ ค่อนข้างดีนะครับ สองชั้นนะครับ ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ดูครับ มีการกระแทกนะครับ อ๋ออันนี้เป็น ใส่ป้องกันไว้นะครับ ป้องกันการกระแทกของ โปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ แผ่นกันกระแทกอีกนะครับ เห็นไหมครับ ข้างใน ห่อไว้อีกนะครับ มีสายไฟนะครับนะครับ สายไฟ มีสาย ตัวแปลงสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เนื่องจากโปรเจคเตอร์ที่สั่งไปนั้น ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็เลยต้องใช้ ตัวแปลงสัญญาณนะครับ ก็ให้ตัวแปลงสัญญาณมาพร้อมกับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มี รีโมทนะครับ นะครับ รีโมท Sony นะครับ Sony อ่า ได้สายไฟมา สองเส้นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เส้นหนึ่ง เส้นที่สองนะครับ นี่มาดูครับเครื่องที่ข้างในนะครับ ดูครับห่อกันกระแทกมานะครับ หุ้มมาดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องรุ่นนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ตัวเครื่องนี้ประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับ สามสี่กิโลครับ เห็นไหมครับ เครื่องใหญ่มากเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ ดูครับ กันกระแทกมาอย่างดีเลยครับ เห็นไหมครับ ออกมา ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในการ <coughs> ห่อกันกระแทกมานะครับ แล้วเราก็มาแกะดูข้างในนะครับ ดูครับ ห่อมา หลายชั้นมากเลยนะครับ เพราะว่า โปรเจคเตอร์ถ้ามีการกระแทกแรงๆนะครับ วัสดุข้างในอาจจะได้รับการกระทบกระเทือน แล้วก็อาจจะมีผลต่อการทำงานของเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ในการส่งก็ต้องห่อมา แบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับ มาแล้วครับเครื่องครับ เห็นไหมครับ โซนี่ครับ ยี่ห้อโซนี่นะครับ นี่ครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะครับ ความคมชัดเป็น เอ็กซ์ จี เอ นะครับ <coughs> รุ่น vpl -ex หนึ่งสองศูนย์ นะครับ vpl -ex หนึ่งสองศูนย์ โซนี่นะครับ โซนี่ เห็นไหมครับ ตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ หนักพอสมควรนะครับ มาดู ช่องสัญญาณนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีแต่ช่องสัญญาณ อาร์ จี บี นะครับ เห็นไหมครับ อาร์ จี อาร์ จี บี ก็จะมี ช่อง Audio นะครับ นี่ Audio อยู่ตรงนี้นะครับ มี อาร์ จี บี Input A นะครับ Input A Input B ครับ แล้วก็ มีตัว มอนิเตอร์นะครับ ต่อ มอนิเตอร์ Output นะครับ หนึ่งช่องให้นะครับ พร้อมกับช่อง Audio นะครับ รวมไปถึงแจ็คต่อวิดีโอแบบ สามช่องก็มีนะครับ นี่เหลือง เหลืองขาวแดงนะครับ แบบวิดีโอรุ่นก่อนนะครับ ช่องต่อสัญญาณไฟฟ้าเข้าตรงนี้นะครับ ครับผม โอเค ด้านด้านล่างของเครื่องนะครับ ก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ส่งมาพร้อมกับการ แพ็คของที่ ถือว่าโอเคนะครับ ส่งมา ไม่มีบุบสลายอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่า คุณภาพของเจ้าตัว Sony เครื่องนี้นะครับ จะ มีภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม ขอเวลาติดตั้งเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูว่า นี่ด้านข้างนะครับ มีช่องปรับเลนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ Sony นะครับ Sony Sony vpl -ex หนึ่งสองศูนย์ นะครับ มาดูประสิทธิภาพว่าจะคมชัดขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ